เรียกได้ว่ารายละเอียดดีเลยตัวนี้แล้วก็เพจนะครับเขาจะให้เป็นเพจโลหะด้วยตัวนี้ เผื่อเวลาเราเจอสัตว์ใหญ่นะครับจะได้แข็งแรงทนทานนะคลิกเสียงปลาลากประมาณไหนเดี๋ยวให้เอาให้ดูสวัสดีครับวันนี้นัทไทยเติมของแล้วนะครับกับรอกนะครับเบสทรงกลมงานหน้าดินนะครับตัวขายดีกับเจ้าแชมเปี้ยนนะครับรุ่น Arctica นะครับ Arctica มันจะมีด้วยกันทั้งหมด3เบอร์นะครับมีตั้งแต่เบอร์นี้เลยเบอร์ไซส์แบบย่อมเยาขายดีนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์เล็กของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์อยู่ที่เบอร์ 2,000 นะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ 2,000 นะครับตัวรอกนะครับขนาดกำลังดีเลยแล้วก็ shape ด้านบนนะครับตัวนี้ดีไซน์ให้วางนิ้วโป้งได้ดีนะครับเวลาเราตีหรือจับเล่นปลานะครับมันจะถนัดนะ body นะครับจะเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับหนามากแข็งแรงนะครับทนทานเล่นได้นะครับทั้งน้ำจืดและก็น้ำเค็มเลยนะครับตัวเกียร์สายตัวนี้นะครับวงในนะครับก็จะเป็นโลหะด้วยเวลาเราเจอสัตว์ใหญ่ปลาใหญ่นะครับหรือเวลาสายออกนะมันจะรับความร้อนได้ดีนะครับตัว spool เนี่ยมันก็จะเป็นตัวมีสลักแบบนี้ด้วยเวลาขึ้นสายผูกสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย N หรือสาย PE เนี่ยขึ้นง่ายนะ น่าใช้มากตัวแขนนี่หนามากเลยเนี่ยเป็นชิ้นเดียวนะครับงาน CNC ชิ้นเดียวหนานะครับเล่นปลาใหญ่ได้สบายๆนะครับอันนี้คือเบอร์ 2,000 นะครับ 2,000 จะเป็นรอบ 5.1 นะครับแล้วขยับมานิดนึงอยากได้ใหญ่นะครับใหญ่อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองเทียบให้ดูอันนี้จะเป็นเบอร์ 3,000 นะครับจะใหญ่กว่าอีกนิดนึงนะสำหรับคนที่จุสายได้เยอะนะครับเล่นงานหน้าดินงานแม่น้ำได้แล้วก็ตัวใหญ่เลยนะครับเบอร์ 5,000 นะครับตัวนี้จะเป็นรอบ 4.5 นะครับเบอร์ 5,000 เนี่ยจะเหมาะสำหรับสายทะเลนะครับ ตัวดิตัวใหญ่มากใสๆนะครับเล่นน้ำลึกๆตัวนี้เอาอยู่นะครับ เรียกได้ว่ารายละเอียดดีเลยตัวนี้แล้วก็เพจนะครับเขาจะให้เป็นเพจโลหะด้วยตัวนี้ เผื่อเวลาเราเจอสัตว์ใหญ่นะครับจะได้แข็งแรงทนทานนะคลิกเสียงปลาลากประมาณไหนเดี๋ยวให้เอาให้ดู นี่ กังวานมากนะครับคลิกเสียงปลาลากนะน่าใช้เลยและลูกปืนเขาเนี่ยเป็นลูกปืนสแตนเลสด้วย4+1 ตลับนะครับ
Wow.
ในราคาเบาๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นตัวเล็กนะครับตัวเบอร์ 2,000 เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,690 นะครับขยับใหญ่อีกนิดนึงนะครับอยู่ 1,790 นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์แบบ เบอร์ใหญ่สุดของเขาเนี่ยอยู่ 1,950 นะครับเบอร์ 5,000 ตอนนี้ ราคาเริ่มต้น 1690 นะครับไม่แพงใครอยากได้นะครับรอกเบสทรงกลมนะเอาไว้ตกทะเลตกแม่น้ำนะครับตกปลาบ่อนะให้แนะนำเลยตัวนี้ครับ Champion Arctica น่าใช้มากขอบคุณครับ